จะไปไหนก็ไปเลยไปไอ้นิสัยขี้ระแวงแบบเนี้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อะไรนะก็พี่เองไม่ใช่หรอที่เป็นคนทำผิดก่อนเองอะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกของเราเฮ้ย ผัวเมียจบกันแค่นี้เว้ย
เออเลิกก็เลิกกูคิดไม่ถึงเลยนะว่ามึงจะเป็นคนใจร้ายแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนนี่วะเฮ้ย เมียสวยๆแบบนี้มึงคิดจะเลิกง่ายๆแบบนี้มึงก็เลิกง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ
มึงไม่ต้องมายุ่งไอ้คนที่ไม่มีแฟนแล้วก็ไม่มีคนเอาอย่างมึงอ่ะไม่เข้าใจหรอกเว้ย
เฮ้ยแล้วกูผิดอะไรด้วยวะกู มาพาใส่กูทำไมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ เมียแบบเนี้ยกูไม่เอาแล้วเว้ยมึงอยากได้ก็เอาไปเลยไป
เฮ้ยป๊อปไม่พูดแบบนี้วะนี่เมียเพื่อนนะเว้ยกูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เฮ้ยป๊อป นี่ อยู่บ้านเราไปก่อนนะซีนส่วนเรื่องกินเรื่องนอนอ่ะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราจัดการให้เอง
เบนนายรู้ไหมว่าตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานกับพี่ป๊อปอ่ะมันไม่เคยให้ฉันได้กินเนื้อหมูสักชิ้นเลยอ่ะวันๆมันให้ฉันกินแต่ผัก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 อ่ะ
อืม เรารู้ไอ้ป๊อปมันก็เป็นคนขี้งกแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วซีน
แล้วทำไมตอนแต่งงานนายไม่ห้ามฉันอ่ะ
จริงๆเราก็อยากจะห้ามอยู่นะแต่คนในงานมันมันเยอะดิก็เลยไม่กล้าห้ามอ่ะ
เบน เราอยากกินเนื้อหมูอ่ะ
เออเนื้อหมู เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ได้ไหมล่ะพอดีเรามีฟาร์มไก่ดำอยู่นะเดี๋ยวซีนรอตรงนี้แป๊บนะเดี๋ยวเราไปจัดการให้ ไก่ดำได้ไหม
ได้
โอเคแป๊บนึงนะ มาแล้วไก่ย่างมาแล้วนี่นี่สูตรนี้สำหรับซีนโดยเฉพาะเลยนะซีนพี่กินเถอะ
เบน นายใจดีกับฉันที่สุดเลยรู้ไหมเออ นายก็มากินด้วยกันสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรซีนกินเถอะเดี๋ยวเรากินแค่ข้าวเปล่าก็พอละเรากินประจำอยู่แล้วไก่ดำบ้านเราอะ ถ้ามีคนสนใจไก่ดำก็ทักมาได้นะตามไลน์นี้ เด็กเขามาเรียนกันไงตรงนั้นมีโรงเรียน
ไก่ดำบ้านนายอร่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรองั้นกินเยอะๆนะ
อืม
คือ เราว่านะ ไอ้ป๊อปมันไม่มีทางที่จะมาง้อเธอก่อนแน่เลย เรารู้จักนิสัยมันดีป๊อปอะเพราะฉะนั้น เธอก็อยู่บ้านเราได้ตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรงใจ อยู่นานแค่ไหนก็แล้วแต่เลยหรือจะอยู่ตลอดชีวิตก็ยิ่งดีเลยนะไม่ต้องเกรงใจหรอกคนกันเอง
อืมฉันก็ไม่มีวันให้อภัยมันหรอก
ที่รักเขาขอโทษเขาผิดไปแล้วอะ
มึงไม่ต้องมาง้อซีนเลยนะเว้ยป๊อปมันสายไปแล้วเว้ยกลับไปเลยไป ซีนเขาไม่ต้องการมึงแล้ว
ไม่เป็นไรนะที่รักเขาให้อภัยที่รัก เออ พี่ยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมคงหิวแย่เลยสินะเอออะน่องไก่ชิ้นเนี้ยฉันให้พี่
เออแล้วไอ้เบนซ์ไม่กินเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เขาถามมันแล้วว่ามันบอกว่ามันไม่ชอบกินเนื้อไก่มันชอบกินข้าวเปล่ามากกว่า เฮ้ยพี่กินเยอะๆนะเอาไว้นี่นี่นี่
กินด้วยกันเนาะ
อืม
อืมพี่ว่า เราไปกินที่บ้านเราดีกว่ากินที่นี่แล้วเหมือนมีก้างติดคอไงไม่รู้อะ
อืมโอเคปะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
มึงเอาจานกูไป โอ้